วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาบุญส่วนบุญ ขอบูชา คุณพระพุทธผู้ได้ตรัสรู้มา ผู้ได้ตรัสรู้มา มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชา คุณพระธรรมผู้ได้นำบำเพ็ญมา ผู้ได้นำบำเพ็ญมา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ขอบูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย ผู้ดำรงพระวินัย ด้วยจิตอันนอบน้อม ด้วยจิตอันนอบน้อมพร้อมทั้งคู่ผู้มีคุณ พร้อมทั้งคู่ผู้มีคุณ ขอ บุญอันส่วนนี้ ขอบุญอันส่วนนี้ ขอให้มีแด่ข้าเถิด ขอให้มีแด่ข้าเถิด ขอนอบน้อมพระไตรรัตน์ จงขจัดซึ่งโพยภัย อันตรายพ้องใดใด เหินห่างไกลอย่าได้มี ขอไหว้ศาลปู่ตา พายาแฮ ศักดิ์สิทธิ์ศรี เทวา บันดามี อาโหสิแก่ทุกคน ปวงข้าจะขอกล่าว ถึงเรื่องเล่าแต่นานดน วอนหวานท่านทุกคน เยี่ยหูฟังอย่างตำนาน เมื่อก่อนครั้งก่อนโน้น บรรพชนท่านเล่าขาน ปรากฏเป็นตำนาน ในใบลานโจจานไว้ มีดงชื่อผู้เล็ก หินเหมือนเล็กมีมากมาย สัตว์ป่า นั้นมากมาย ช้างแฮดลายละมังองค์ พวกมันอยู่อาศัย ในพงไพรมีหลายคง นาแลงที่ป่าดง บ่มีน้ำจะแนบนอน จึงพรากจากเราป่า หันใบมาลาสิ่งคอน จากภัยใจอาวรณ์ ถิ่นเคยนอนแต่นั้นมา เส้นทางนั้นยาวไกล จึงทำให้ใจขึ้นคม พญาแหแสนทุกตรม ทั้งเมื่อยลาลาอาใจ มาถึงหนองกุดแคน ดีใจแสนเห็นน้ำใส พากันเดินลงไป นอนแนบน้ำชวนเทิมลาน ตกบ่ายจึงได้พระ จำใจจากลำระหาน แหดน้อยบริวาร ก็พากันเดินต่อไป โอ้ อานิจจา คงถึงคราอายุไข พญาแห ตกลงไป ติดอยู่ในหลุมอ่างตูน ตะกายขึ้นหาฟัง ไม่สมหวังเรียวแรงสูญ พาใจ คาลุมตูน แสนอาดูลเวทนา อวสานถึงตำนาน ปราดโบราณท่านเล่ามา ยกมือขึ้นวันทา ย่อยกไว้ ในที่ควร ย่อยกไว้ในที่ควร พญาแหดอาปากตาน เอิ้นสั่งบริวาร จังแม่นจนใจหลายสิไลลาแล้วข้าวนี้ แห้งบ่มีปีนคืนสิพาตน ให้มม ฟัง คงสิลาชีพมวยข้าวนี้แม่นบ่ส่ง บ่อยากผาดผากเว้น เว้นห กจองจำนี้ บ่อยากไกลสายคอ แม่เว้นหากพา เว้น จากว่าเว้นยังคองดึงเฮียมให้ไกล หา จึงได้ผาดนอผา ข้างห้ามห่างว่าห่างกัน พอแต่เอินสั่ง แล้ว มอยละแมงดอกลักพัน ดวงวิญญาณ ได้ดิ่งเมือลกเมืองฟ้า เหลือแต่กายาเจ้าข้าตม ติดลม พญาเหตุใหญ่ลม ติดลม ว่าลันทม กรรมแม่ เวนเอ กราบเรียนสาธุชน ทุกทุกคนที่สนใจ บ้านแฮดมีสิ่งใด ที่นับว่าเป็นของดี สิ่งแรกที่ควรรู้ สารตะปู สา กดิ์สิทธิ์ศรี บวงสรวงทานทุกปีจัดพิธี บุญบั้งไฟ เทพเจ้าเฝ้ารักษา คนไปมาได้กราบไหว้ ศูนย์รวมของจิตใจ พวกเราไว้ทานคุ้มครอง ผ้าทอมือลายเจ็ดเต่า ใครใครเขาต่างยกย่อง งามตานาและมอง ความเลิศล้ำภูมิปัญญา มาม่วงน้ำดอกไม้ ล้ำลือไกลในโลกา รสหวานหอมพร้อมเป็นยา เชิญท่านมา รับประทาน แก่งละว่างามตะการ แรงอาหารหลายมากมี เชิญชวนเพื่อนน้องพี่ หาเวลามาเที่ยวชม ก้าวหน้าการเกษตร ล้วนเป็นเหตุพาสุขสม เชิญชวนท่านแวะชม ทุกทุกคนมาจับจอง คนดังชื่อสมรัก คนรู้จักทั่วทั้งพ้อง พอเขา เอาเหรียญทอง สร้างเกียรติกองมาตุภูมิ เดี๋ยวนี้จงทานยา เป็นปัญหาในหมู่คนไทย อันตร ยจากพิษของยา มันย่อมพาเปลี่ยนแปลงไป ครอบครัวฉันที่เคยสดใส ทุกอย่างมันทำลายมาลายสิ้น มีหมอฟินฟินกัญชา ทางยาบาและยาอี พวกสารละเหยคือหมูกาว ชายหญิงเราอย่าได้จับบาย ผู้เสพจินก็พึ่งตาย พวกที่ขายก็ตายเหมือนกัน ให้รณรงค์ป้องกันเอาไว้ เพื่อลูกหลานไทยจะไกลจากมวล รักในหลวงห่วงลูกหลาน จงช่วยกันห่างจากยา รัฐบาลมีโครงการมา ให้เล่นกีฬาและออกกำลัง ขอเตือนทันทีมาฟัง โปรดระวังภัยยาบ้า เยาวชนผู้คนรุ่นหลัง ช่วยเติมศรัทธาพระศาสนา ให้รุ่งเรืองเป็นเมืองสีขาว ชาติไทยของเราจะได้มั่นคง เยาวชนหมู่คนติดยา ชาติไทยเราน่าจะล่มจม บัดนี้สมควรแล้ว ชาติไทยพ่องแผ้วปลอดจากยา ถวายแด่วชิโลงลงกรณ์ พ่อแม่พี่น้องจำให้ดี รวมกันเถิดชาวประชา ต่อต้านยาอย่าไฟปอง เชิญเถิดพ่อแม่พี่น้อง ชาติไทยควันทอ งจะได้ร่มเย็น นี่แหละเป็นปัญหาของไทย จงมาร่วมใจกันสามัคคี เปิดอ่านเขียน เอ บี ซี พวกเราน้องพี่อย่านิ่งดูได้ สงครามยาจะสิ้นไป ชาติไทยร่วมใจ รักแผ่นดินไทย สรพันมารองปลูกใจ ให้ไทยรักไทยรวมใจอาวรณ์ สรพันบ้านวังวา สาวเมืองขอนแก่นขอลาไปก่อน สรพันบ้านวังวา สาวเมืองขอนแก่นขอลาไปก่อน